ถ้าเราลองนึกกันดูดีๆนะครับว่าตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยได้เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลตัวคล็อปเองเนี่ยยังไม่เคยมีกองหน้าตัวเป้าประเภทโป้งปิดบัญชีให้ใช้งานดีๆกันเลยสักคนนะครับไม่ขอนับโรเบโต ฟิร์มิโนนะครับเพราะเราทุกคนรู้ดีว่าเขาเป็นกองหน้าคนละสไตล์กันเลยนะครับฟิร์มิโนเนี่ยเป็นพวกตัวเชื่อมเกมนะครับสร้างสรรค์เกมมากกว่าที่จะเป็นเพชฌฆาตหน้าปากประตูนะครับในบรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลที่เจอร์เก้นคล็อปเคยได้หยิบจับมาใช้งานก็มีดานิเอลสตาริดคริสติยองเบเตเก้เดนนี่อิงโดมินิกโซลันเก้และที่เข้าท่าหน่อยครับก็คงเป็นดิวอกโอริกี้ครับแต่ว่ารายนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เด่นในฐานะตัวสำรองเสียมากกว่าถ้าจะพูดตรงๆก็ต้องบอกว่ากองหน้าคนสุดท้ายที่ตรงตามสเปคของเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้สมัยคุมดอร์ทมุนด์นู่นเลยครับเราอาจจะคุ้นเคยกับระบบ สี่ สาม สาม กันก็จริงแต่ถ้าลองไปค้นข้อมูลดูจะพบว่าสมัยที่คล็อปเนี่ยทำงานในถิ่นสีเหลืองนั้นนะครับเขานิยมใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มากกว่าโดยที่มีเลวันดอฟสกี้นะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าคอยทำประตูให้กับทีมแล้วทำไมพอมาคุมหงแดงถึงใช้ สี่ สาม สาม ล่ะคำตอบนะครับอาจจะอยู่ที่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านี่แหละครับอย่างที่บอกไปในบรรทัดแรกๆว่ากองหน้าที่มีให้คล็อปหยิบจับมาใช้งานนั้นส่วนใหญ่ยังฝากความหวังอะไรมากไม่ได้นะครับแต่พอทีมได้มาเน่ฟิมิโน่แล้วก็ซาร่านะครับมาอยู่ในทีมการใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับจึงเป็นทางออกที่ลงตัวที่สุดและได้ผลลัพธ์ดีมากที่สุดเช่นกันนะครับตัวเขาเองเนี่ยจึงยึดถือเป็นระบบการเล่นหลักมาจนถึงทุกวันนี้นะครับการมาของดาร์วิน นูนเยสนะครับกำลังส่งสัญญาณที่สำคัญนะครับถึงแท็กติกที่อาจเปลี่ยนไปในฤดูกาลใหม่นี้ก็ได้นะครับโอเคแหละครับที่ว่านูนเยสเนี่ยเขาเล่นปีกซ้ายได้บ้างก็จริงครับแต่เชื่อเถอะครับว่าการลงทุนร่วมๆร้อยล้านยูโรในคราวนี้นะครับสิ่งที่คล็อปเนี่ยคาดหวังคือการทำประตูจากนูนเยสนะครับและคงไม่มีตำแหน่งไหนเนี่ยที่เข้าท่ากว่าการให้ดาวยิงชาวอุรุกวัยนะครับไปยืนค้ำแดนหน้าอีกแล้วนะฮะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยเคยพูดยกย่องนายเก่าอย่างเจอร์เก้นคล็อปไว้ว่าเป็นคนที่ช่วยยกระดับตัวเขาให้เก่งมากขึ้นรวมถึงยังรีดศักยภาพของความเป็นดาวยิงออกมาได้อย่างที่สุดนะครับคล็อปพัฒนาเลวันดอฟสกี้นะครับจนกลายเป็นกองหน้าตัวเป้าที่เก่งในระดับต้นๆของยุโรปซึ่งในไม่ช้านี้นูนเยสเองเนี่ยก็กำลังจะได้รับการขัดเกลาแบบเดียวกันอย่างแน่นอนนะครับดาร์วิน นูนเยสเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาและทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในแท็กติกของลิเวอร์พูลสูงเลยทีเดียวเลยนะครับอาจมีความเป็นไปได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะขยับแผนการเล่นมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตามที่เขาถนัดอีกครั้งด้วยการใช้กองกลางตัวรับสองคนนะครับตัวรุกหนึ่งคนปีกสองข้างแล้วเป้าหมายทุกอย่างนะครับจะพุ่งตรงมายังกองหน้าตัวเป้าอย่างนูนเยสในการจบสกอร์นะฮะอีกเหตุผลข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลเนี่ยมีคนที่เปิดบอลจากริมเส้นเก่งๆนะครับอยู่ถึงสองคนนั่นก็คือแอนดี้โรเบอร์สันนะครับกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งต่อจากนี้ไปเนี่ยจะมีตัวเข้าฮอตในเขตโทษเก่งๆเพิ่มมาเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญรวมถึงการเล่นลูกกลางอากาศนะครับที่จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธของทีมอีกด้วยนะฮะเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะช่วยพัฒนานูนเยสอีกหลายด้านอย่างแน่นอนนะครับเขาเนี่ยเคยปั้นเลวันดอฟสกี้นะครับจนเป็นถึงกองหน้าตัวท็อปของโลกมาแล้วและที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ขาดมือปืนแบบนี้มานานเชื่อว่าตลอดเวลาเนี่ยคล็อปเองนะครับก็มองหานักเตะอย่างนูนเยสมาตลอดนะครับจนกระทั่งได้ร่วมงานกันในที่สุดนะครับแต่สไตล์ของนูนเยสนะครับค่อนข้างครบเครื่องกว่าเลวันดอฟสกี้เล็กน้อยนะฮะเพราะตัวเขาเองเนี่ยสามารถขยับไปเล่นด้านกว้างได้ดีพอๆกับยืนค้ำในเขตโทษนะครับน่าจับตามองมากๆครับว่าคล็อปเนี่ยจะพัฒนาดาวเตะคนนี้ไปในทิศทางไหนนะครับแต่ที่เชื่อมั่นอย่างหนึ่งก็คือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่ได้ช้อปปิ้งนักเตะราคาแพงๆแบบนี้บ่อยนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เขาชี้นิ้วว่าจะเอานะครับส่วนใหญ่เนี่ยล้วนแล้วแต่ตอบโจทย์นะครับได้อย่างไร้ที่ติเสมอนะฮะอีกไม่นานเกินรอนะครับเราจะได้รู้กันแล้วว่าดาร์วิน นูนเยสเนี่ยจะเป็นเพชรอีกเม็ดที่คล็อปนั้นน่ะปั้นจนดังได้หรือไม่ครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับและสุดท้ายนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง THE KOP กันด้วยนะครับ